ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบวันของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นรอบวันวันนี้นะคะ เริ่มกันที่หุ้นนิเคอิ มาดามยูให้เด่นที่ ศูนย์ และ สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด ชุดสามตัว เก้าสองศูนย์ แนวทางหุ้นนิเคอิวันนี้เน้นที่ ศูนย์แปด แล้วก็ สองสี่ นะคะ ส่วนหุ้นจีนวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ สี่ และ ห้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ชุดสามตัว แปดสี่ห้า แนวทางหุ้นจีนวันนี้เน้นที่ สี่แปด แล้วก็ ห้าหก นะคะ ส่วนหุ้นห้างเส็งวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ หนึ่ง และ สอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สองสาม สองสี่ สองห้า สองแปด ชุดสามตัว เก้าหนึ่งสอง แนวทางหุ้นห้างเส็งวันนี้เน้นที่ หนึ่งห้า แล้วก็ สองสี่ นะคะ ส่วนไต้หวันและเกาหลีใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ ศูนย์ และ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สองสาม สองสี่ สองหก สองแปด ชุดสามตัว เก้าศูนย์สอง แนวทางหุ้นไต้หวันและเกาหลีวันนี้เน้นที่ ศูนย์หก แล้วก็ สองสี่ นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ